สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ หกร้อยยี่สิบแปด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จเลยนะคะ มีมาให้เลือกหลากหลายพิมพ์หลากหลายเนื้อเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ น้องก็จะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมไปทีละรายการนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จ องค์นี้เนื้อผิวแตกรายงาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ องค์นี้จะมีเส้นเกษาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่สมเด็จปกโพนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปีสองสี่หกหกนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ใบโพเก้าใบ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้รูปร่างหน้าตายังคมชัดนะคะ ด้านหลังมีโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบ ด้านหลังนะคะ จะมีตัวยันอักขระนะคะ มีภาษาไทยนะคะ ดินน้ำลมไฟแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เลี่ยมเปิดโชว์ผิวด้านหน้านะคะ เป็นเลี่ยมโบราณนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ มีเลขเก้ากับเลขหนึ่งนะคะ ด้านล่าง แล้วก็เขียนด้านหลังว่าวัดบ้านไร่นะคะ เป็นหลังแบบนะคะ มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดทรงเตารีดนะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดบวรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลาหน้ากากสีทองลงยาสีแดงน้ำเงินนะคะ รวยหมื่นล้านสมปรารถนาปีสองห้าหกสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ ลงยาไร่สีนะคะ หน้ากากสีทองนะคะ หลวงปู่มหาศิลาปีสองห้าหกหกนะคะ เงินทองรวยเฮงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่องค์นี้นะคะ ด้านหลังมีท้าวเวสสุวรรณฝังแบบนี้เลยนะคะ สององค์นะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังตัวหนังสือนะคะ องค์นี้นะคะ เหมือนเคยเรียมเรนมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอรายการนี้ด้านหลังผิวไม่เรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเป็นพระหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญจอบนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ องค์นี้เหมือนเนื้อชุบรักนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญรอนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ องค์นี้หน้าหนุ่มเลยนะคะ ปีพศหนึ่งห้านะคะ อายุเจ็ดสิบปีนะคะ <coughs> เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ หลวงปู่มหาศิรานะคะ หมื่นมนหมื่นศิรานะคะ อายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิรายืนนะคะ ชื่อรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ กฐินรุ่นแรกธรรมอุทยานปี สองห้าหกหก นะคะ เหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังจะมีความเป็นคลื่นนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ ด้านหลังมีรอยแตกรายงานโรยมวลสารนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ นี่เป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ มีรอยโรยมวลสารนะคะ เนื้อผิวแตกรายงาสวยๆเลยนะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ นี่ตรงจีวรนี่เป็นร่องเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เนื้อผิวสีออกขาวๆนะคะ สวยๆนะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ปี สองห้าสามเจ็ด นะคะ เหรียญนี้ขึ้นมาหน้าจอกระพริบเลยนะพี่นะ หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ